ตอนเก็บของ
เย้เย้เย้
เย้เย้เย้
เย้
สวัสดีครับพวกเรามาหาบิลลี่ครับ
สวัสดีค่ะ เรามาหาบิลลี่ค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคน บิลลี่รอพวกหนูอยู่ข้างบนนะจ๊ะ
สวัสดีบิลลี
สวัสดีบิลลี่
่ สวัสดีทุกคนเข้ามาสิฉันรออยู่ตั้งนานแล้วอะ
ว้า
ว้าว
ว
โอ้โหปราสาทสวยจังเลยอะ <laughs> นั่นน่ะของเล่นชิ้นใหม่ที่พ่อเพิ่งซื้อให้อ่ะตัวต่อรูปปราสาทยังต่อไม่เสร็จเลยพวกนายมาก็ดีแล้วมาช่วยฉันหน่อยนะ
อ๋อได้เลย
กิฟฟี่ไม่มาเล่นด้วยกันหรอ
ฉันขอเล่นรถยนต์คันนี้ดีกว่า
อันนี้ต้องติดตรงนี้นะ ไหนดูซิมีชิ้นไหนอีกอ่ะ
นี่ดูตรงนี้ก็ได้
เด็กๆจ้าลงมากินขนมกันก่อนเร็ว
เฮ้ยพวกเราไปกินขนมกันเถอะปะ
แล้วพวกเรายังไม่เก็บของให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
เอาเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวก็ขึ้นมาเล่นต่ออยู่ดีอ่ะฉันหิวแล้วล่ะไปกันเถอะปะ น่ากินจัง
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 เลย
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 แม่นายทำเค้กอร่อยจังเลย
คุกกี้นี่ก็อร่อยอะ
น้ำหวานก็หวานชื่นใจ <laughs> แม่ฉันน่ะทำอะไรก็อร่อยทุกอย่างแหละ
พวกเราขึ้นไปต่อปราสาทกันเถอะอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วอะเย้
เย้
เย้
เย้เย้
โอ๊ย
อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
โอ
โอ้
บิลลี่เล่นเอะอะเสียงดังอะไรกันอะเบาๆหน่อยสิลูก
ครับ
โธ่ปราสาทพังหมดเลย
ฉันขอโทษด้วยนะที่วางรถไม่เป็นที่เป็นทางปราสาทพังหมดเลยอะ
อย่าโทษตัวเองเลยฉันก็วางข้าวของเกะกะเหมือนกันน่ะ
มันเป็นความผิดของฉันเองอะที่บอกพวกนายไม่ให้เก็บของตั้งแต่แรกอะต่อไปเนี่ยนะฉันจะเก็บของหลังเล่นให้เรียบร้อยทุกครั้งเลย จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกไง
งั้นพวกเรามาช่วยกันเก็บของให้เรียบร้อยดีกว่าเนอะ
ได้เลยได้เลย
ได้เลย
เอาเลยนี่เอาไปใส่กล่องให้หมดเลยนะ
อันนี้ก็เก็บใส่กล่อง
<laughs>
มา มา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน เพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหนมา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน